อ่า วันนี้มาร่วมงาน
ครับ
อะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก็มา congrats กับน้องครับพอดี ไม่เคยได้ร่วมงานจริงจังกับน้องแต่แค่ว่าเคยเจอกันในชีวิตส่วนตัวได้คุยกันได้ รู้จัก เกือบจะได้ทำแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีก็เป็นความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นของน้องก็มาแสดงความยินดีครับผม
แซมมี่ล่ะ หนูก็โอ้หนูแทบจะไม่ค่อยได้เจอน้องเลยแต่มีอาจจะเห็นกันแวบๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราก็พร้อมมายินดีแสดงความยินดีให้กับน้อง
แบบว่าสองค่าย collab กันหรือเปล่าคะ
อ่า
จะมา collab กันไหมหรือยังไงมาขั้นนี้แล้ว
อันนี้น่าจะต้องเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่จะอยู่ข้าง
ผู้ใหญ่อยู่ข้างๆงั้นถามผู้ใหญ่เลยครับ มีความเป็นไปได้
งั้น
ๆผู้ใหญ่
สูง
จ่อไมค์เลยค่ะผู้ใหญ่
กระซิบไหม
มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็ยินดีอยู่แล้วครับไม่ว่าจะมีผลงานอะไรออกมาก็ ยินดีร่วมทำด้วยกัน
แต่ตอนนี้เขามีหมดเลยนะทั้งซีรีส์อย่างเงี้ย
อ่า
ทั้งแบบว่าเพลงอะไรเงี้ยไม่รู้เขาเป็นผู้กำกับหรือยัง
โอเคถ้างั้นก็ ฝากเนื้อฝากตัวกับทางค่ายนี้ด้วยแล้วกัน
เรามีการได้พูดคุยกันบ้างยังคะกับค่ายนี้อยาก
<laughs> อะไรนะครับ
เรามีการได้พูดคุยบ้างหรือยังคะสำหรับค่ายนี้ที่อยากร่วมงาน
สำหรับเรื่องการทำงานยังไม่ได้คุยแล้วคุยแต่
ยัง
part ส่วนตัวเอ้ยดีใจด้วยนะคือ เด็กสองคนเนาะมาทำค่ายด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเป็นความสำเร็จที่น้อยคนในอายุขนาดนี้จะทำได้
จะทำได้
ก็ยินดีแสดงว่ามีอะไร
ไม่ก็นั่นแหละค่ะต้องเรียกว่าอะไรแรงสนับสนุนจากแฟนๆแล้วก็หลายๆอย่างเนี้ยอาจจะนั่นแหละทำให้
มีวันนี้
มีวันนี้ก็นั่นแหละต้องขอบคุณแฟนๆของน้องๆแฟนด้วยนะคะ
แต่ก็มีโอกาสเนอะมีโอกาส
ใช่ก็มีโอกาส เหมือนมีโปรเจกต์รับแต่ยังไม่รับนะครับยังไม่ได้คุย
เรียกว่าจบสัมภาษณ์นี้ไปคุยเลยไหมคะ
ก็คงจะต้อง
เดี๋ยวจะต้องหาแล้วค่ะมองอยู่
ถ้าอยากทำด้วยกันนี่คือจะเป็นอะไรดีคะร้องเพลงศิลปินหรือว่า
เอาจริงๆเราว่าไลฟ์สไตล์น้องน่าสนใจไลฟ์สไตล์น้องสองคนน่ะน่ารัก อยากไปแบบ
ไป
จอย YouTube ก่อนเริ่มแล้วค่อยไปว่าอะไรยังไงเพราะว่าไลฟ์สไตล์น้องอ่ะทำให้แฟนคลับของน้องๆเองอะหลงรักในตัวน้องเรารู้สึกว่าเออน้องน่ารัก
ต้องขอพี่ดิวไหมคะ
อันนี้ก็แพนกล้องไปเลยดีกว่าถ้างั้น
ไม่น่ายาก
<laughs> แต่ก็ไม่น่าให้
ใช่พี่ดิวใจดีอ่ะถามเรื่องของเราบ้างตอนนี้ยังไงบ้างคะสองคน
ฮะ
คะ
เรื่องของเราสองคนหมายความว่าไงนะครับ
เขาแยกว่าประมาณว่า
แยกประโยคแล้วเนาะเรื่อง
อ่า
นี่ทำให้คิดเองนะ
ของ อ่ะยังไงครับ
อ่ะ เอาเรื่องของยาย่ากับยาย่า
อ๋อยาย่า
นะ
น้องยาย่า
อิมีดามิอเซโยมากครับ ก็ได้ประสบการณ์มากนี่สรุปก็คือหมายถึงเรื่องรายการเนาะโอเคก็รายการของทางเกาหลีที่ไปร่วมมาก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของเราแล้วกันครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเลยไม่เคยทำใน
ที่ไปร่วมมา
อะไรรูปแบบนี้มันไม่เหมือนงานในวงการบันเทิงที่เราเคยทำมาครับผมคือผมเป็นคนที่ไม่ถนัดเต้นเรียกว่าเต้นไม่เป็นเลยเป็นศูนย์เลยแล้วก็ การไปอยู่ตรงนั้นมันโดนจำเป็นที่จะต้อง force ตัวเองแล้วก็ treat ตัวเองให้แบบว่าพัฒนาในระยะเวลาที่สั้นก็ รู้สึกว่า อย่างน้อยๆเราก็ได้พัฒนาตัวเองเพื่อครับ
แต่จริงๆแล้วอะคือก่อนจะไปเรารู้อยู่แล้วเนอะว่ามันจะต้องเป็นแบบค่ายของศิลปินเนาะต้องมีเต้นต้องมีร้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าเราแบบไม่ถนัดทำไมเราถึงตั้งใจว่าอยากจะไป
เอาจริงๆค่อนข้างกระทันหันด้วยครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยทำงานตรงนี้เราอยากออกจาก safe zone ที่เคยทำ เป็นการ challenge ตัวเองด้วยครับผมรู้สึกว่าผม มันในเมื่อมันมีโอกาสตรงนี้แล้วเนาะย่อเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นคุณค่าของโอกาสในบางครั้งอาจจะเหนื่อยเกินไปหรือว่าคิดว่าเกินความสามารถตัวเองแต่ผมรู้สึกว่าโอกาสมันสำคัญกว่า
แล้วอย่างด้วยความที่แบบเรื่องภาษาเรื่องอะไรพวกนี้เนาะเออเป็นยังไงบ้างเพราะว่าจะต้องอยู่ท่ามกลาง
ก็ยืนพื้นเป็นอังกฤษเราพอที่จะถูๆไถๆใช้ชีวิตได้ครับแล้วก็ไปเรียนรู้ภาษา เกาหลีที่พื้นฐานที่แบบว่าใช้งานของเขา
จริงๆเราเสียโอกาสไหมตรงนี้ เสียดายโอกาสไหม
หมายถึง เสียดายโอกาส ถ้าพูดถึงไม่เสียดายนะครับผมรู้สึกว่าในสิ่งที่ผมทำไปผมเต็มที่มากๆแล้ว มันก็อาจจะมีบางจุดที่เราไม่พร้อมจริงๆแต่ว่า ในระยะเวลาเท่านั้นเราเต็มที่ที่สุดแล้วได้เท่านี้ไม่เสียดายหรอกครับ
แสดงว่าเรามีเสียน้ำตาไหม
โอ้โฮ เรียกว่าแทบจะทุกวันครับเพราะว่ามันหนักมากๆจริงๆสำหรับเรา หนักเลยครับ หนักที่สุดในชีวิต
อะไรอะไรที่มันยากเย็นที่สุดสำหรับเราตอนอยู่ที่นู่น
ทุกอย่างจริงๆแต่ว่าถ้าที่อธิบายออกมาได้มันคือการเต้นด้วยนะครับคืออย่างที่บอกผมเต้นไม่เป็นเลย ไม่เป็นเลยในที่นี้คือเดินสะดุดขาตัวเองคือเต้นไม่ได้เลยครับแล้วเราต้องไปในรายการที่มัน ต้อง part เต้นแข่ง แล้วเราอะชอบร้องเพลง แต่ฮะ
เอาขอแทรกนิดนึงแต่จริงๆแล้วพวกเราได้มีการเรียนเต้นอะไรกันบ้างอยู่แต่แบบ
อา ใช่แต่ว่า เราพัฒนาไม่ได้ขนาดนั้นไง
อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะเป็นความที่เขาจะแบบเออเต้นไม่ได้เต้นไม่ได้แต่จริงๆพอได้อยู
เราได้อยู่
่
อาจจะแบบว่า
แต่คือเรายังไม่มั่นใจแต่ว่าเฮ้ยเราอะได้อะไรอย่างเงี้ย
คือกลับมาก็มั่นใจเพิ่มมากขึ้นครับแต่ตอนก่อนจะไปเนี่ยก็คือ
อ่ะเพราะว่าวันนี้จะเต้นโชว์เลย
ประมาณหนึ่งแล้ว
คือประมาณหนึ่ง
คือมันกดดันตัวเองไปก่อนอะไรอย่างนี้เหรอ
อา
ใช่ครับแล้วก็ตรงนั้นก็กดดันจริง
กดดันขนาดไหนตอนไป
ๆกดดัน ขนาดที่ว่า เราอยู่เฉยๆแล้วก็ร้องไห้ออกมาได้เลย
เออกำลังจะถามว่าร้องไห้
คือ ใช่ครับมันเป็น stage ที่แบบเราไม่เคยเจอในชีวิตอะมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ เราว่าไม่รู้เราจะได้เจออีกไหม
อะฮะ
แต่เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับพอจบมาแล้วก็คือโอเคเราได้อะไรเยอะจริงๆ ครับผม
และสิ่งที่ได้มาเรา
<laughs>
step ที่เราที่ได้กลับมา step ต่อไปที่เราจะมาต่ออะไร
step ต่อไปที่เรากลับมาเราก็ มีคิดคุยไว้กับทางวาบิครับผมว่าอยากจะ คือช่วงที่ผมไปเนี่ยมันผ่านช่วงมันคล่อมช่วงวันเกิดพอดีแล้วทุกๆปีเนี่ยแฟนคลับหรือว่าทางต้นสังกัดก็จะทางวาบิก็จะแบบจัดงานวันเกิดให้บ้างหรืออะไรบ้างซึ่งปีนี้เรา ถือว่าไปฝึกประสบการณ์มาบ้างแล้วเราก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์ตรงนั้นอะ มาตอบแทนแฟนคลับทุกคนที่คอยให้กำลังใจตลอดเวลาที่อยู่ตรง
ก็คือจัดแฟนมี
ก็อยากจะทำเป็นมีตวันเกิดเล็กๆครับผมแล้วก็ตั้งใจซ้อม
โปรเจกต์ อ่าฮะ
อะไรเล็กๆน้อยๆเรียกว่าเป็นโชว์บางอย่างที่แบบว่าเรายังไม่เคยทำเราทำไม่ได้แล้วกลับมาเนี่ยเราว่าเราอยากที่จะตั้งใจทำให้ดีกว่ายังไม่รู้ว่าจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน
โชว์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 อะไรบางอย่างที่เราได้มาอะไรเงี้ยนะ แต่สิ่งที่เราเจอความกดดันที่เราเจอมาเนี่ยสังเกตตัวเองไหมว่ามาณจุดนี้เรารู้สึกว่าตัวเองเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
แต่ว่าจะมีโชว์เต้นเหรอ
แรกสิ่งแรกเลยคือ outlook ครับผมหมายถึงว่า ผมผอมลง
อ่า
ด้วยการที่มันเหมือนเป็นการ cardio
อ่าฮะ
ทุกวันวันละหลายๆชั่วโมงมากๆจริงๆครับมันก็ทำให้แบบ
แล้วก็กินน้อยด้วยเพราะว่ามันอาจจะเครียดอาจจะอะไร
ใช่กินน้อยด้วยมันก็เลยแต่มันก็ทำให้เราแบบดูเหมือนดูแลตัวเองได้มากขึ้นก็ผอมลงควบคุมอาหาร
อ่า
ง่ายขึ้น
เอาความสามารถอย่างอื่นจำได้มันร้องเต้นได้มาเต็มเลย
ความสามารถอย่างอื่น อย่างน้อยภาษาก็พูดเล่นๆเนาะ안녕하세요 เกาหลีได้อยู่เวลาไปเกาหลีก็
เออ ได้แล้วเกาหลีเกาหลีเกาหลี
ประโยคยาวๆไปเลย
โชว์หน่อย เออ ใช่นี่ก็ดูแลดีเนาะไม่ต้องคุยแล้ว FC เนี่ย
안녕하세 요 안녕 ฮะ안녕하세요แต่กูเกซอยยาอินดาครับประมาณนี้แนะนำตัว กุ๊กกุ๊กเป็นไก่
แต่ว่าเราแฟนแฟนเนี่ยก็คือแบบว่าส่งกำลังใจกันแบบว่าในโซเชียลกันเหมือนกันนะเราเนี่ย
ก็ อันนั้นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เรา ไฟท์และสู้จริงๆครับเพราะว่าคือทุกคน คาดหวังแล้วก็ตั้งตารอซึ่งเราไม่อยากทำให้ทุกคนที่แบบ ตั้งใจส่งความหวังแล้วก็ให้กำลังใจเราเขาเฟล เราก็เลยทำให้มันแบบ
ที่สุด
ที่สุดแล้วครับผม
เราไปตกแฟนที่นู่นมาเพิ่มเติมได้ยังไงบ้างไหม
ก็ เรียกว่ามีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นครับผม ก็ดีใจที่เวลาเราไปในที่ใหม่ๆเนาะที่ต่างประเทศที่เกาหลีหรือที่ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็รู้จักเราในนามยาย่าเพิ่มมากขึ้นละจากที่กลายเป็นสุดยอดก็กลายเป็นว่าตอนนี้
อ่า
inter fan ก็จะเรียกยาย่าไปเลยแต่คนไทยก็ยังชื่อไทยยังชื่อสุดยอดนะครับ
อ่า อ่ายังเป็นสุดยอด
ที่เป็น inter fan ที่เรียกยาย่า
อยู่
ยาย่าได้ครับหันทั้งสองชื่อครับผม
อ่า
แล้วอย่างตอนที่แบบว่าเราจะต้องกลับมาแล้วมีคุยกับทางซอนต้ายังไงบ้าง
ก็ คือในรายการคือเราป่วยเลยครับเพราะว่าอย่างที่เคย ให้สัมภาษณ์ไปของทางรายการก็คือด้วยปัญหาสุขภาพ ด้วยปัญหาสุขภาพที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เรื้อรังทำให้แบบว่า น้ำหนักลดไปเลยแล้วก็ หัวเข่าที่มีปัญหาเนี่ยครับเราไม่สามารถซ้อมเต้นตลอดเวลากับเขาได้แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าเราต้อง เฟดตัวออกมาจากทางรายการครับผมก็ น้องก็ ต่างคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับพอเราป่วยน้องก็ให้กำลังใจเราให้เราหายแต่น้องไม่มีเราอยู่ข้างๆแล้วอะไรเงี้ยก็เป็น feel ที่แบบเฮ้ยดูแลตัวเองเราแบบว่า
เป็นดราม่าเกิน
ดูแลตัวเองนะ แบบว่าก็พยายามจะติดต่อกันในเวลาที่ ติดต่อได้
แล้วตอนนี้ก็คือยังได้แบบว่าคุยกันกับน้องตลอดได้ไหม
ก็คุยอยู่เรื่อยๆครับก็ยังอัปเดตกับน้องอยู่ตลอดว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เป็นยังไง
น้องก็พยายามสู้อยู่ตลอด
กำลังใจเขาเป็นยังไงบ้างจากด้วยความที่มันก็มีเรื่องของลำดับเนาะอะไร
ครับก็ น้องก็เข้าใจนะครับในทุกๆปัจจัยที่มันจะเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่น้องก็ เหมือนกันความคิดคล้ายๆกันก็คืออยากสู้เพื่อแฟนคลับทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจคือถึงแม้จะเล่นโซเชียลไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ในจังหวะพักจังหวะเบรกหรืออะไรคนรอบตัวคนดูแลก็จะคอยแบบว่าเอ้ยเนี่ยเอาให้ดูบ้างอะไรบ้าง มันเป็นแรงผลักดันมากๆครับ
แสดงว่าพอแบบบอกไปน่าจะกำลังใจเยอะอยู่นะเพราะว่าแรงเชียร์เยอะมากเลยในโซเชียลเนี้ย
ครับอย่างของต้าเขาก็จะเป็น inter fan เยอะเลยก็ดีใจกับน้องก็คอยเป็นกำลังใจให้น้อง
โอเค
อ่ะฝากงานของเราสองคนค่ะกลับมาแล้วยาย่า
เออเดี๋ยวจะไอ้แฟนโปรเจกต์
ของเราสองคน
fan meet กับโปรเจกต์ fan meet ก่อน
เออ
ครับ
เล็กๆมันเกิดโปรเจกต์นี้มันเล็กเป็นโปรเจกต์
ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างมากก็แต่ก็มีคุยไปบ้างแล้วเนาะก็ อย่างที่บอกว่าอยากตั้งใจทำในสิ่งที่เราอาจจะไปได้อะไรมาใหม่ๆจากทางการฝึกของรายการนี้ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ในสิ่งที่เราไม่เคยทำก็
ได้เลย
อยากตอบแทนทุกคนด้วยโปรเจกต์นี้
สักประมาณเดือนไหนเราจะได้เห็นโปรเจกต์
สักประมาณ เดือน สักประมาณเดือน 7ครับผมเดือนกรกฎาคม
เงินหน้า
ใช่เดือนหน้า
กรกฎา
ใช่ด้วยช่วงนี้มีไปแฟนมีตกับทางเชือกป่านหลายที่ด้วยเราก็เลยต้องพยายาม
ว่า
manage เวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
เจอกันทุกคน
ับ